ดูเหมือนว่าเกียรติของประธานรัฐสภาจะตกต่ำลงเรื่อยๆแหละครับนับตั้งแต่ได้มีการเปิดเผยเสียงของสมศักดิ์ซึ่งได้พูดกับคนใกล้ชิดในเรื่องของการเจรจาต่อรองกับทักษิณชินวัตร
สิ่งที่จะเล่าสู่ฟังต่อไปนี้ มีแต่พวกเราเท่านั้นที่โชคดีได้ยินได้ฟัง ผมพูดกับคนทางไกล ว่าอย่างไรในเมื่อจะขอไม่เห็นด้วยกับเรื่องวาระสามทางไกลไม่ฟังนะไม่ด่าแต่ไม่ฟัง
แสดงให้เห็นว่าในฐานะของประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นได้อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของทักษิณชินวัตรตลอดมาจึงต้องมีการเจรจาต่อรองล่าสุดนพดลซึ่งเป็นแค่ทนายของทักษิณยังออกมาปรามหรือออกมาเหยียดหยามสมศักดิ์เกียรติสุรนันท์ในฐานะประธานรัฐสภาได้เลยในความพยายามที่จะคลี่คลายเรื่องพรบปรองดองน่ากลัวว่าทุกตำแหน่งในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือประธานรัฐสภาต่างถูกลดคุณค่าลงเพราะทักษิณชินวัตรทั้งสิ้นสนธิญาณ เจริญไทยในธรรมรายงานครับ